สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆ มาฝากครับ เมนูแกงป่าปลาข่อครับพี่น้อง แกงป่าใส่เครื่องเผ็ดร้อน หอมๆ เลยครับ รับรองทีเด็ดแน่นอนครับ สูตรนี้บ่มีคาวเด้อครับ มีคาวอย่างเดียวครับ คาวเดียวเบิดครับ นี่ครับ พุงปลาใหญ่ๆ เลยครับ เป็นตาแซ่บ มื้อนี้สิพามาล้างปลาแบบบ่ให้มันคาวเด้อครับ นี่ครับ ได้ปลาข่อใหญ่มาจากตลาดครับ แม่ค้าสับให้เรียบร้อย เฮาก็มาล้างน้ำสะอาด ล้างน้ำเกลือถูๆ จักสามสี่รอบพู้นล่ะครับ ล้างให้มันขาวเลยครับ ขัดๆ ถูๆ ให้สะอาดเลยเด้อครับ สุดท้ายเฮาก็มาดับคาวอีกทีหนึ่งด้วยมะกรูดครับ หั่นมะกรูดแล้วก็ขยำขยำครับ เฮาก็แช่น้ำมะกรูดไว้จัก 5 ถึง 10 นาทีพู้นล่ะครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาล้างออกอีกรอบครับ รับรองขาวงามแน่นอนครับ บ่มีคาวครับ นี่ครับ ปลาข่อนาเฮาล้างแล้ว มื้อนี้สิแกงใส่กับพริกแกงเผ็ดเด้อครับ กระชาย พริกชี้ฟ้า พริกไทย ใบกะเพราครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็มาซอยตะไคร้ครับ มื้อนี้สิซอยตะไคร้ลงผัดนำครับ จั่งสิได้หอมเพิ่มขึ้นมาครับ หลังจากนั้นก็หั่นมะเขือครับ มะเขือแช่น้ำไว้ครับ มันจั่งบ่แหล่บ่ดำ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ ซุมื้อนี้สะดวกสบายครับ เครื่องแกงมีพร้อมครบทุกอย่าง ต่อไปเฮาก็ฉีกใบมะกรูดครับ ตามด้วยพริกไทยครับ หั่นเป็นชิ้น ใบกะเพราครับ ใบกะเพราปลูกเองนะครับ งามๆ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยเครื่องแกงครับ ต่อด้วยตะไคร้ซอยครับ ผัดๆ จนน้ำมันหอมพู้นเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำครับ ปรุงง่ายๆ ครับ ผงชูรส น้ำตาลจักหน่อย ผงปรุงรสจักหน่อยครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ น้ำปลาครับ ปรุงบ่ทันรสจัดเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่บักเขือ ตามด้วยกระชาย แล้วก็ตามด้วยพริกไทย พริกชี้ฟ้าแล้วครับ พอน้ำเดือดเราก็เอาปลาข่อลงเลยครับ ลงทีละชิ้นเลย กลิ่นนี่หอมทั่วบ้านเลยครับ พุงปลาคือสิแซ่บคักอยู่ครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้มันสุกจักหน่อย นี่ครับ หอมๆ เลย เราก็ชิมเบิ่งนะครับพี่น้อง มันสุกแล้ว ปรุงรสตามมักกันนะครับ ผมก็เพิ่มซอสจักหน่อย น้ำปลาอีกคือเก่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราเลยครับ ให้ใบกะเพราจมสุก เราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟเลย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับ เมนูนี้ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ ขนาดเย็นแล้วยังบ่คาวเด้อครับ มีคาวอย่างเดียว คาวเดียวเบิดครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ มื้อนี้มาแซ่บนำกันครับ แซ่บๆ ครับ